น่าอร่อยด้วย
คุณแม่เปิดไฟหน่อย
น่ากินเนาะ
เปิด
เปิดแล้วก็ปิด
เปิดนี่แหละ
น่าอร่อยมากๆเลยเนาะ
ไว้นี่เหรอ
ค่ะ มันมืด นี่ โอ้
น่ารักดี
เอามีดมาซะ
ไม่รู้
พร้อมยัง
ลูกลูกแบ่งออกแต่ลูกต้องเอาย่านี่ออกก่อนนะ ลูกต้องเอาย่านี่ออกก่อนนะแม่จะลูกค่อยตัดทีหลัง
อือฮึ
ต้องจุดเทียนก่อนด้วย
กี่ขวบแล้วคะลูก
เก้าขวบค่ะ
เอาคุณแม่จูด ระวังมีดคมนะคะ
ค่ะ โอ้
โอ้
กลัวอะไร
เอาคุณแม่ร้องระวังมีดเอาเก็บมีดก่อน
บอปิดไฟค่ะ
เอาคุณแม่ปิดไฟตามใจลูก
ปิดไฟปิดไฟ
สองดวง ปั๊บ พี่มาอยู่ไหนเนี่ย อ่าโอเค อ่าหนึ่งสองสามอ่า Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เจ
ขอบคุณมากมากเลยนะคะ
มือตึ๊บตื้อเลยครับ
ให้มันเปิดไฟก่อนแป๊บ
เก่งมาก
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ้าวตัดเค้กค่ะ แล้วเค้กของพ่อไปไหนล่ะ อยู่ไหนอยู่ไหน
มันคือคุณพ่อ
อันนี้อยู่ไหนอยู่ไหน นี่เหรอ
เอามือออกก่อนลูก
เฮ้ยมัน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 เชื่อ เค้กคุณพ่อน่าอร่อยเนาะกินกัน
อ่ะลูกอ่ะตัดเองเลย
อร่อยจริง ให้ลูกตัดจะได้ดีนี่ แบ่งขึ้นก่อนเนาะ
มันก็ได้
ลูกตัดมาได้ไง
ได
ตัดเล้ย
ขยับมาตรงนี้หน่อยโอ้โหแข็งอ่ะ
อันนี้ตัดเค้กหรือว่าตดคะ
ดีๆระวังโดนมือนะ
เอาผึ้งน้อยออกนะ
โอ้ย เราจะตัดได้
เอาให้คุณแม่ตัดดีกว่ามั้ง
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ลงไปเลยอ่า
โอเค
โอ้โห
โอ้ย อีกตัวที
ระวังลูกถือมีดนะคะต้องระวังมากๆเลยค่ะ
ตัดกึ่งหู
อันนี้ออกไปเลยไหมแม่นี่อ่ะ
อืม ครบคนพอดีเลย เดี๋ยวจะให้ลีน่าหนึ่งก้อน อืม
คนมีอยู่ห้าคนแบ่งสี่ไม่จะให้ลีน่าอีกหนึ่ง มันครบยังไงลูก
อ่ะ พอแล้ว
เดี๋ยวลูก
โอ้ระวังพี่ไม้ระวังมีดค่ะ
ก้อนไหนก้อน ก้อนไหนก้อนใหญ่ๆนั่นแหละเดี๋ยวลูกแบ่งเอง อืม
พอแล้ว
พอละคุณแม่เอามีดไปเก็บเลยค่ะ เออ
เฮ้ย พ่อยังไม่อวยพรให้ลูกเลยวันนี้อ่ะ
หืม
ลูกน้อยใจละ
สาวเค้กให้นี่นี่นี่เค้กพ่อนี่
ก็อร่อยดีนี่คะ
อืม ไม่กินเค้กพ่อเลยเออ
ก็อร่อยดีออก
อืม
เค้กนิดเดียวเทียนใหญ่เบ้อเริ่มเลยพ่อ
โอเคสุขสันต์วันเกิดค่ะหมู
ขอบคุณมากเลยค่ะคุณพ่อ
ตั้งใจเรียนหนังสือนะคะ
ค่ะ
โอเค
โอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ